สวัสดีครับ วันนี้สิมาแนะนำวิธีการถนอมหน่อไม้ครับ วิธีการเก็บรักษา หน่อไม้ที่ไปเก็บมานะครับเนาะจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นหน่อโจดก็สิเอามาต้ม ต้มเสร็จแล้วก็สิมา ใส่ถุง ซีลถุง แล้วก็เก็บ รักษา ด้วย อุณหภูมิทั่วไปเนาะครับเนาะ แขวนไว้ตาม บ้านตามหยังเอาไว้ถ้ากิน หน้าแล้งหรือ ไปฝากพี่ฝากน้องจั่งซี้เนาะครับเนาะ เป็นวิธีการง่ายๆ เก็บแบบใดจั่งสิบ่ให้มันเสียนะครับเนาะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันเลยครับ หน่อไม้นี่ก็กำลังต้ม ได้ที่แล้วครับ จืดแล้ว บัดทีนี้เราก็สิเอามาใส่ถุงครับ บ่เว้าหลายยายห่างมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับหน่อไม้ต้มคันมันจืดแล้วมันก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเราบ่แน่ใจก็ลองชิมเบิ่งนะครับเนาะมันจะจืดๆจะหอมๆ ขั้นตอนก็บ่มีหยังหลายครับ ขั้นตอนก็คือ นี่ครับ เตรียมถุง ถุงร้อนนะครับเนาะ ถุงร้อนครับหนังยางครับแล้วก็ น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า เตรียมหม้อไว้ ที่หนีบนะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับพี่น้องขั้นตอนง่ายๆก็คือ นำถุงร้อนครับ จะเป็นถุงร้อนหรือจะเป็นถุงขุ่นก็ได้นะครับเนาะ ที่หนีบครับ สำคัญอย่าเอามือเนี่ยจุ่มลงไปใส่แนวหนีบแทนครับมันร้อน ข้างล่างนี่เป็นเตานะครับเตาถ่าน หนีบขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ยังร้อนๆนะครับเนาะหนีบขึ้นมาเราก็ใส่ถุงแบบนี้ครับ ใส่ถุง เรียงเพื่อความสวยงามครับ ถ้าบ่ต้องการความสวยงามต้องการความไวก็ใส่ได้เลยครับ นี่ครับ ใส่ไปจนเต็มแล้วครับ ถุงน้อยก็ใส่ ได้น้อยถุงใหญ่ก็ใส่ได้หลาย ครับ ถ้าเป็น หน่อไม้ใหญ่ก็จะเฮ็ดง่ายครับนี่มันเป็นหน่อโจดหน่อโจดก็สิเป็นหน่อน้อยๆนี่แหละครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธี เก็บรักษาเนาะครับเนาะ เก็บรักษาจังใดจังสีมันอยู่ได้โดน ก็นี่แหละครับ บอกเคล็ดลับง่ายๆวิธีแรป ไม่ต้องไปซื้อเครื่องแรป ตัวเป็นหมื่นนะครับเนาะหลายหมื่น น้ำถังเดียว น้ำเป้าถังเดียวครับ เรียบร้อย กะทิประมาณนี้เนาะครับเนาะ บ่ต้องเฮ็ดนี่หลายเฮ็ดทำนี่แหละครับ เอาน้ำออกครับ รินน้ำออก อันนี้ยังห่อนๆนะครับเนาะ มันยังห่อนๆอยู่เอาจุ่มลงไปในน้ำนี่ครับ ฟืบ ปากถุงอย่าให้มันจมน้ำนะครับอย่าให้น้ำเขา ไล่อากาศออกฟืบ บีบไว้ครับ กดไว้อย่าให้มีอากาศไล่ออกให้หมด ก็จะประมาณนี้ครับหนังยางหั่นได้เลย เห็นไหมครับสังเกตว่าอากาศบ่มีมันแฟบลงไปหมดล่ะ หนังยางมัดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง แค่นี้ก็ได้แล้วครับ อากาศบ่มีแล้วครับ สังเกตอากาศ ถุงมันแฟบลงไปแล้ว ทำไปใส่กลับไป แต่เสียงดังน้อยหนึ่งครับพอดีเห็ดอยู่หน้าบ้าน ถ้าบ่มั่นใจเอาถุงสวมอีกที่หนึ่งครับ ถ้ามีถุงนี้เขาก็สวมลงไปอีกชั้นหนึ่ง แขวนห้อยไว้ ให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วก็แขวนห้อยไว้เก็บได้เป็นปีครับ อันนี้คือการต้มนะครับ การต้มแล้วเก็บรักษา บางคนเขาก็จะนึ่ง วิธีการนึ่งก็คือ เอา หน่อไม้ครับเอาหน่อไม้จะเป็นหน่อไม้จะเป็นหน่อโจดจะเป็นหน่อไรหรือจะเป็นเอียงก็แล้วแต่ละครับ ก็คือบ่ต้องต้มครับปอกเปลือกเสร็จแล้วเขาจะยัดลงแบบนี้ครับ เขาจะใส่ถุงแบบนี้เลย อันนี้สมมติว่าบ่ได้ต้มนะ บ่ได้ต้มเขาจะใส่ถุงแล้วเขาเอาไปนึ่งคาถุงแบบนี้ครับ เพราะถ้านึ่งสุก เขาก็จะ รินน้ำออก รินน้ำออกปุ๊บ เขาก็จะมัดเลยเขาจะมัดเขาจะไล่ลมออกเขาก็จะมัดแบบนี้ เย็น พอถ้า มันเย็นเขาก็ไปแขวนไว้แบบนี้ก็ดี เก็บได้คือกันครับแต่ หน่อไม้จะขม ถ้าแบบนี้หน่อไม้จืดครับต้มจนจืด กับประมาณนั้นครับ ได้ทั้งนึ่งได้ทั้งต้ม แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดครับ ขั้นหนึ่งก็จะไว บ่เปลืองถ่านครับผม ขั้นต้มก็จะ เปลืองถ่านในจักหน่อยหนึ่ง ต้มแก๊สบ่ไหวเด้อครับต้มหน่อไม้จะไปหาต้มแก๊สเด้อ เปลือง ถังหนึ่งก็500เข้าไปแล้ว ใส่บ่ทันพอข้าวดิคันติต้มหน่อไม้ ครับใส่ไปเลย หมักแบบใดเนี่ยสมมติว่าคันเฮาบ่เลี้ยงมันก็จะเป็นถุงแบบ เนี้ยครับบ่เลี้ยงก็ใส่ลงไปเลยเนี่ย ได้คือกันแต่มันบ่สวยงาม นะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ที่นำออกครับ จุ่มลงไปครับในน้ำเย็น นี่ครับน้ำเย็นมัน ความร้อนมาพอน้ำเย็น มันก็จะไล่อากาศออกเลยครับนี่ มาพอนี่บิดไว้บิดปากถุงไว้ปึ๊บ สังเกตครับสังเกตตรงนี้ มันจะแวบเข้าไปหมดเลยครับนี่ จะประมาณนี้แหละครับหนังยางมัด ครับ สำคัญก็คือ หน่อไม้นี่ต้องฮ้อนครับนี่เป็นเตาถ่านนี่ครับ ตั้งไฟอยู่ คันเย็นมันจะบ่ดีครับมันจะไล่อากาศยาก ต้องฮ้อนๆแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากไว้นำครับเคล็ดลับดีๆ วิธีถนอมอาหารวิธีเก็บรักษาครับผม คันมักคลิปแบบนี้ ก็กด ไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนซอนคนหากินนะครับ สวัสดีครับ